น้ำตาไม่ไหลให้ใคร เข็ดแล้ว ความช้ำที่ได้พบผ่านเธอมอบรางวัล ให้ฉัน เอาดอกไม้เจ้าของรางวัลครับ
นู่พลเอกสนธินู่ ว่าหน้าคณะปฏิวัติแต่ก่อนยอมไม่ไหวแล้ว นี่มันยังเลือกอยู่แต่พรรคประชาธิปัตย์และยังไม่ยอมให้แกอยู่ รอรอเนื้อห้ามันขายขานี้ฮิตเดียว มันลาลาออกจากสภาพรูดไปดูไว้ ลาไปดูไว้แล้วเบื่อคนคนเดียว ท้องเป็นขาท่าอยู่บัดเนี่ยแล้ว บ้านเมืองมัน เมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บ้านเมืองทักษิณหนาเพื่อนนะ แล้วกา พรรคทักษิณนี่แหละ สิ่งที่พรรคไทยรักไทยนำมาก็คือ พอเขาไว้ตั้งกองทุนหมู่บ้านเมื่อไหร่เราตั้งมาแต่ไหน กับเรือทักษิณออกมาไหมก็ตั้งได้บอกว่าจะผักนี้เกษตรกรธนาคารเกษตรลมแม็กจากประเทศไทย ซึ่ง บอกว่าสร้างสิบทหารข้าไปลอม และจุดดำแหมนได้พ้อง และเป็นรัฐบาลบอก เรานี่ ตอนนี้จะแก้ไขรัฐธรรมนูญกัน ดังนั้นคนเสื้อแดงนี่ ก็ได้เดินซ้าย ไปทั่วประเทศ ทำความเข้าต่อไปก่อนไอ้เนี่ยเราว่าใจต้องแกบอกมันไม่เป็นประชาธิปไตยเออเราต้องการประชาธิปไตยคมมันก็จะบูดบูดเบียวเบียวกันไปเรื่อยๆรัฐบาลก็จะหาโอกาสปราสิทธิเสรีภาพพี่น้องประชาชนก็ไม่มีการทำมากินก็ลำบากแล้วหน้าหน้าอารยประเทศก็ไม่อยากอีกพอ พี่ เพราะเราช่วยจริงนะไม่ใช่ช่วยใบยอ เออ แต่งชุดเกาหลีเห็นไหมแต่งชุดเกาหลี
อันหนึ่งก็ทราบว่าเขาถ่ายทอดโทรทัศน์ ให้พี่น้องทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานได้ดูกัน พูดเป็นภาษาของกรุงเทพ ตอนที่ไหน จะอาบน้ำที่ไหนจะกินข้าวยังไงไม่รู้ผมยังไปขัดคออีกเอ๊ะมันก็แย่เต็มที ก็ได้ความว่าจตุพรเครื่องออกหกโมงสิบห้านาที ปลายทางคือจังหวัดร้อยเอ็ด ไปหาเสียงนายกอบจให้กับทีมเสื้อแดงที่นั่น ถามต่อไปอีกอ้าวท่านรัฐมนตรีณัฐวุฒิ มาหรือเปล่า บอกไม่มาเพราะว่าขณะที่เราพูดนั้นณัฐวุฒิอยู่เชียงราย ก็เมื่อคืนนี้ คุณหมอเหวงโตจิราการการเหมือนกัน ไม่รู้เป็นอะไรกัน ไว้ใจ ชื่อคุณหมอหวายโตจิราการ หรือเปล่า เพราะคนสมัยก่อนก็บอกใครไปจังหวัดเพชรบูรณ์อย่าไปมือเปล่านะเอาหม้อไปใส่กระดูกตัวเองกลับบ้านด้วย สมัยโบราณเขาพูดกันอย่างนั้นแต่สมัยนี้ คนที่ไม่รู้เหตุการณ์ไม่รู้จักบุคคลก็จะมีความรู้สึกว่าไปแล้วอันตราย จะกลับบ้านมาโดยอาการครบสามสิบสองหรือไม่ หรือว่าจะต้องเอากระดูกใส่หม้อ แบกกระดูกตัวเองกลับกรุงเทพ มันเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนมีวิจารณ์กันอย่างนั้น แต่เป็นธรรมด้วยกัน คงจะไม่มีใครคิดร้ายต่อกันอีกครั้งที่หนในกรุงเทพคนเป็นแสนแสน ถ้ามีก็คนอื่นเท่านั้นแหละครับ ที่มันมาทำร้ายคนเสื้อแดง ทั้งสองท่านไปทำหน้าที่ก็คงจะปลอดภัย แต่ว่าผมก็ไปไม่ได้จะพูดวันนี้ก็เพื่อจะบอกว่าถ้าจะมีการเปิดเสื้อแดงที่สตูล ที่ตรัง